พี่พรนอนแล้วพี่พรตื่นขึ้นมาพี่พรเห็นเขาจัดมาตั้งหน้าคอมเขากำลังไลฟ์คุยกันอยู่จีบกันอยู่ว่าไงแต่จีบกันอยู่ เขาก็น่าจีบไปเลยจ้าเพราะพี่พร รู้อ่ะ หลังจากนั้น
แล้วพี่พรไปกินเขาวิดีโอคอลกันอยู่ไหมหรือว่ากดวางสายไปแล้ว
กดวางสาย
อ๋อแล้วพี่พรก็แกล้งหลับป่ะอย่างเงี้ยที่เล่าให้ฟังอะแกล้งหลับ
ใช่พี่พรก็แกล้งหลับไปพอพี่พรแกล้งหลับเขาก็กินต่อเขาก็เปิดวิดีโอคอลแล้วก็กินให้กันดูอร่อยอย่างเงี้ย
อืม
ต่อหน้าต่อตาเขาก็คงกำลังทำคอนเทนต์ที่จะลง TikTok กันพี่พรไม่รู้ว่าเขาจีบกัน จนพี่พรรู้ตอนที่เวฟอะมาบอกพี่พรว่าเขาจะไปเมืองนอกแล้วนะ พี่พรก็ถามว่าอุ้ยไปทำไมอะเขาบอกเขาจะไปเที่ยว พี่พรก็บอกไปก็ไปถ้าไปเที่ยวไปก็ไป พี่พรพาเขาไปทำพาสปอร์ต พอพาไปทำเสร็จอะ สักพักหนึ่งเขาตื่นมาตอนเช้าเขามาไลฟ์สดบอกทุกคนว่าเขาเลิกกับพี่พรแล้วนะ พี่พรอยู่บนเตียงพี่พรแบบเหมือนคนชกหน้าอย่างเงี้ยงงมาก
แล้วคืนนั้นอะแล้วก่อนที่จะเช้าจะไลฟ์สดอะนอนบนเตียงเตียงเดียวกันหรือเปล่า
นอน
น
ต่อไปพี่พรต้องหาเงินเองไงเลี้ยงตัวเองแล้ว
โอ้ยมึงเลิกขายของก่อนเอาจริงอ่ะ
ถ้าไม่ดราม่าคนไม่เข้า
วันโอ้ยเขาละงึดว่ะ
เอ้ยตามแผนตามแผน
คือต้องร้องไห้ตาบวม
เออ เดี๋ยวเราหัวเราะได้เงิน
พรบล็อกไม่เป็นด้วยจะบอกไว้ให้พรบล็อก TikTok ไม่เป็น ตามแผนค่ะว้าว ตามแผนเห็นไหม อะไรก็ไม่รู้อ่ะกูเจอแต่เรื่องอะไรปวดหัวปวดหัว
อย่าปวดดีใจ
ดีใจเลยอ้วนก็พูดไป ไปลงไลฟ์ไปอุดหนุนไปอุดหนุนกันนะพี่นะไปอุดหนุนพี่เขาพี่เขาจะได้มีตังค์
เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้
โอ้ย กูจะได้ไม่ต้องส่งตังค์
คนนะเดี๋ยว
ขอบคุณมากพี่ๆที่ทำให้รู้อะไรหลายๆอย่างเลยวันนี้ รักสุด ของเขาดิ ขอบคุณนะพี
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
่ รับไลฟ์สิไม่รับกลัวเป็นดราม่าแบบนี้ไง
love love ค่ะไม่ของเราต้องเดิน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 ไม่ร้องไห้นะที่รักไม่ร้องไห้นะ
โอ้ยพอมาเจองี้เรื่องตลกเลย
ไม่นะ love love ค่ะ love ทุกคนค่ะรักรักรักทุกคน
bye bye
bye รักค่ะ
ไปพี่ตามไปอุดหนุนเขาตามไปอุดหนุนเขา
ช่วยเขานะเขาจะได้ไม่ต้องร้องไห้อีกโอเคนะทุกคน love love ค่ะ
รักค่ะโอเคบ๊ายบาย
รักค่ะ ปายอ love love ค่ะ
รักค่ะโอเคบ๊ายบาย
รักค่ะ ปายอ ปายอ ปายอ